ครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมเจ Channel ครับ ขณะนี้เจได้ขนเก้าอี้แล้วนะครับ
เจ Channel เจจะไปไหน
ฮะ
เจจะไปไหนเนี่ย
เจจะไปขนเก้าอี้ครับเจจะเอาเก้าอี้ไปลง
เอาเก้าอี้ไปคืนเขาเอาเก้าอี้มาทำอะไร
ใช่ เอาเก้าอี้มาให้ญาติธรรมนั่งครับ
นั่งทำอะไร
นั่งฟังธรรมะครับ
โอ้โหอนุโมทนาบุญด้วยนะ
ครับ คุณผู้ชมฮะ วิวด้านบนเจก็เป็นแบบนี้แหละ เต้ระเบิดเลย <laughs> เนี่ย เก้าอี้เต็มเลย เก้าอี้เยอะมาก เจยังไม่ได้ถอดชุดนักเรียนอยู่เนี่ย กล้องมัน auto focus แต่มันไม่โฟกัส คุณผู้ชมฮะกล้องไม่โฟกัสจะขอโทษด้วย โอ้จะต้องจับเก้าอี้ไปด้วยเดี๋ยวไม่ได้ถ่ายคลิปคุณหนูเจ โอ้โหโอ้โหทางลงเนินตรงนี้นะคุณผู้ชมจ๋าเสียวมากเสียวมาก เสียวมากเสียวมากอ้าว โอ้โหเสียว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  โอ้ยเคยเคยเคเบาๆสิลุงน้อย มือหนึ่งเจก็ถือกล้อง กูตายแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอียงซ้ายเอียงขวาโอ้ยเบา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 คนอยู่ด้านหลังได้เสียว ไปในหมู่บ้านก็เป็นแบบนี้แหละ อยู่ด้านบน เห็นหรือเปล่า ยืดแล้วนะเนี่ย โอ้ตอนนี้จะอยู่หลังรถนี่จะเสียวมากเลยนะคุณผู้ชม โอ้โหย โอ้โหยกลัว เจ นี่ เราจะถึงที่เอามาคืนแล้วนะ อยู่ ข้างหน้าขวามือ ถึงแล้วนี่แหละคือที่จะมาคืน ต้องเปิดประตู ใครจะไปเปิด แต่เจ๊ว่าเจ๊ไม่ใช่คนแน่ แน่ พูดไม่ทันขาดคำเลย เดี๋ยวพึ่งนะ จะลงไม่ได้ โอ้ย ได้ไหมอย่าเพิ่งนะ โอเค มา ถอยเลย ขวาเลยสุดเลยขวาสุดเลย ค่อยๆมาก่อนค่อยๆแล้วค่อยๆก่อนแล้วค่อยสุด มา ระวังกำแพงมา ตรงมาก่อนตรงมาก่อน โอเคถอยเลยถอยเลย ถอยเลยแล้วหักขวาเลยหักขวาเลย ขวาเลยขวาเลย ขวาเลยขวาเลย โอเค ได้โอเค โอเค บ๊ายบาย โอเค ซิกแลก โอเคมากฝีมือคนขับ แม่ นิ่งเชียวนะตา ไปเลยไปเลย สายเด้อสายเด้อสายเลยกำแพงเด้อกำแพงลุงน้อยกำแพง ไปเลย ถึงจุดเอามาคืนแล้วครับ ไปยาวๆ โอเค
สวัสดีครับผมสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับเนี่ยเจ Channel สวัสดีครับเจ Channel
สวัสดีครับอาเตอร์เด็กเวอร์
ผมมาเตอเด็กเวอร์ครับ เตอเด็กเวอร์ก็มาด้วยวันนี้
ไหม
ไหน
มีรถถังไหม
รถตักไม่มีเลย
เปิดพัดลมไหม
พัดลมไม่ได้ครับ พัดลมไม่ได้หรอกไม่มีใครอยู่หรอก
มีรถถังไหม
รถตักไม่มีครับ
นี่โอ้โหเก้าอี้ใหญ่มากเลย
ช้างมาไหน
อาเตอร์อยู่กับน้า
อันนี้ลากไปได้ปะแบบหมุนไปไหม
ช้างมาไหน
ดูเตอนะ
นี่ขีดนี่
อาเตอร์ครับ
เปิดพัดลมไหม
เปิดพัดลมไม่ได้ครับอาเตอร์ครับ อาเตอร์ทักทายคุณผู้ชมหน่อย
เปิดพัดลมไหม
อาเตอร์โบกมือหน่อยโบกมือหน่อย
บ๊ายบายก่อนครับ สวัสดีครับเนี่ย
ตึงหน้าเศร้า
ครับก่อนสวัสดีสวัสดีสวัสดี
เจ Channel
สวัสดี
สวัสดีแฟนคลับ
แฟนคลับไป
สวัสดีแฟนคลับเจ Channel ค่ะเลย
สวัสดี FC
สวัสดีแฟนครับสวัสดี FC ช่องก่อน
สวัสดี FC สวัสดี FC ก่อนเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับเร็ว
สวัสดี FC ครับ
อย่ามาทำหน้าตาเศร้า
พูดตามตาดิสวัสดี FC ครับพูดสิ
โอ้อาเต๋ออาเต๋อกลัวหนอนไหม
ให้ดูกล้องหน้าเลย
เต๋อกลัวหนอนไหม
เจก็จับกล้องหน้าให้เต๋อดูเห็นตัวเองไป แล้วจะได้พูดทักทายมา
มีหนอนไหม มีหนอนไหม
หนอนไม่มี
เอาหมา ไอ้ถัง ถังเข้ามาทำไมถัง
ถัง นี่สุนัข
แล้วเนี่ยเลย
รอดใต้วางขวา
ตัวที่ตรง คนอารมณ์ได้ไหม
เพื่อไม่ได้ครับ เปิดพัดลมไม่ได้ครับ อันนี้ก็เพื่อจังเลยเนี่ยโอ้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  นี่ นี่ ทางดัง อาเต๋อดูนะเจ อาเต๋อ อาเต๋อมอง อาเต๋อมองดู
ไปสิ
สวัสดีครับ FC
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ FC ก่อน ไอ้ เอาลุกขึ้นลุกขึ้น อุ้ย วันนี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ